ติดฟิล์มกระจกมือถือยังไงไม่ให้มีฟอง ติดเองได้ ไปดูกันเลยครับ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้หนึ่งด้วยนะครับ แล้วพบกันในคลิปนะครับ เดี๋ยวเรามาดูวิธีการติดฟิล์มกระจก Samsung Galaxy เอ ห้าสิบเอ็ด ฟิล์มยี่ห้อ focus ตัวนี้ ถ้าเกิดใครสนใจอยากรู้ครูหนึ่งซื้อมาจากร้านไหนอะไรยังไงนะครับ เดี๋ยวครูหนึ่งแนบลิงก์ไว้ด้านล่างของคลิปนี้ไว้นะครับ ไปพูดคุยแล้วก็สั่งซื้อกับทางร้านแล้วกันนะครับ จะมาติดให้ดูกันนะครับว่าแปะฟิล์มกระจกแบบไหนไม่ให้มันมีฟองนะครับ แล้วก็ไม่มีเศษขี้ฝุ่นเข้าไปข้างใน สาเหตุที่เราซื้อฟิล์มกระจกมาเปลี่ยน ข้อดีของมันก็คือ ถ้าเกิดหน้าจอแตกไปเนี่ยหน้าจอมันแพงกว่าฟิล์มกระจกครับ ฟิล์มกระจกมันราคาถูกกว่านะครับ แต่นี้ คนส่วนใหญ่แล้วไม่กล้าสั่งซื้อมาเอง เพราะว่าแปะไม่เป็นกลัวมันเป็นฟอง ดังนั้นเดี๋ยวมาดูในคลิปนี้เลยครับ เดี๋ยวครูหนึ่งจะบอกเทคนิคพิเศษให้ครับว่าขั้นตอนการแปะนั้นแปะยังไงนะครับ ไปดูกันเลยครับ ก่อนอื่นนะครับ เราจะต้องเอาฟิล์มเก่าออกซะก่อนนะครับ เดี๋ยวมาดูวิธีการเอาฟิล์มเก่าก่อนนะครับ แล้วก็ปิดพักหน้าจอไปก่อนนะครับ ไม่ต้องดับเครื่องก็ได้นะครับ นะครับ แล้วก็นำเอาเล็บเราเนี่ยแหละครับ ค่อยๆแกะ นะครับ มันจะเป็นตัวฟิล์มเก่าเห็นไหมครับ เป็นพลาสติกเนี่ยฮะลอกมาแล้ว จะเป็นลักษณะแบบนี้ครับนะฮะ เราก็ลอกออกเลยนะครับ ออกมาแบบนี้แล้วนะครับ ก็ เอาฟิล์มเก่าทิ้งไปเลยนะครับ เรามาดูภายในกล่องครับว่าเขามีอะไรมาให้เราบ้างนะครับ ฟิล์มโฟกัสตัวนี้นะครับ ในนี้เขาก็จะมี ฟิล์มกระจกนะครับ ตัวนี้นะครับมาให้เรา แล้วก็มีฟิล์มแปะด้านหลังมาให้เราด้วยนะครับ ด้านหลังตัวเคสตัวนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะแปะด้านหลังด้วยนะครับ แล้วในซองนี้นะครับ เดี๋ยวมาดูกันครับ ผ้าไมโครไฟเบอร์เอาไว้เช็ดทำความสะอาด เพื่อไม่ให้มันมีรอยนิ้วมือหรือว่าคราบฝุ่นนะครับ แล้วก็มี เป็นซองแบบนี้นะครับ ก็จะเป็นผ้าที่มีชุบน้ำยาเอาให้แล้วนะครับ เพื่อทำความสะอาด ถ้ามันมีคราบสกปรกมากๆครับ ต้องใช้ผ้าตัวนี้ด้วยนะครับ แล้วก็อีกตัวหนึ่งนะครับ ก็จะเป็นเทปกาวแบบนี้ครับ มีตำแหน่งให้เรามือจับตรงนี้นะครับ ลอกมา เพื่อเอาไว้แปะลอกฝุ่นออกนะครับ แบบนี้ก็จะประมาณนี้นะครับ อันนี้ของที่เขาให้เรามานะครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มทำความสะอาดก่อนครับ ก็เอา ซองผ้าเปียกนะครับ ก็ฉีกออกไป ครับ จะเป็น เปียกๆแบบเนี้ยนะครับ แล้วก็มาเช็ดทำความสะอาดนะครับ ตัวนี้จะเป็นน้ำยาพิเศษของทางโฟกัสเขานะครับ คุณสมบัติเขาเนี่ย ถ้าเราเช็ดเช็ดไปปุ๊บเนี่ยครับ เดี๋ยวน้ำยาตัวเนี้ยครับเขาจะระเหยไปเองนะครับ แต่ทีนี้ถ้าเกิดเรากลัวว่ามันจะมีคราบเป็นคราบน้ำคราบอะไรเงี้ยครับ ก็เดี๋ยวเราเอาผ้าแห้งลูบอีกทีก็ได้นะครับ เช็ดตรงนี้ก่อนนะครับ แล้วเราก็วางตรงนี้ก่อน แล้วก็เอาผ้าเจ้าตัวผ้าไมโครไฟเบอร์ตัวนี้ครับ เขาจะช่วยป้องกันไม่ให้ฝุ่นเนี่ยมันลงมา วิธีการเช็ดเทคนิคนะครับ ให้เราเช็ดไปทางเดียวนะครับ ลูดไปอย่างเงี้ยครับ ลูดไปอย่างเงี้ยครับ รูดอย่างนี้นะครับ แล้วเราก็เอียงข้างมองหน่อยครับว่ามันมีคราบฝุ่นคราบ อะไรไหมนะครับเนี่ยฮะมองข้างๆนะครับ เช็ดจนมันใสปิ้งแบบนี้ครับนะฮะ นะครับเช็ดไป เช็ดทำความสะอาดเสร็จแล้วนะครับ แบบนี้ หลังจากนี้แล้วนะครับ เราก็มาถึงขั้นตอนการติด เจ้าตัวฟิล์มกระจก ให้เราดูก่อน อันไหนตัวบนตัวล่างนะครับ Samsung เอ ห้าสิบเอ็ด นะครับ ให้สังเกตจากแถบสีดำหนาๆเนี่ยครับ คือแถบด้านล่างนะครับ ส่วนแถบสีดำที่มันเล็กลงมานะครับ ถ้าเทียบกันแล้วนะครับ ก็คืออยู่ด้านบน แต่ให้เราแปะขอบดำอยู่ด้านล่างของรูลำโพงนะครับ อันนี้ก็เป็นเทคนิค แล้วเราก็มาแกะตัวนี้เลย วิธีแกะนะครับ เราก็มาลอกนี้ ลอกจากตัวบนก่อนก็ได้ หรือตัวล่างก่อนก็ได้นะครับ แต่เราต้องรู้ตำแหน่งแปะนะครับ อย่างที่คุณหนึ่งแนะนำไปเมื่อสักครู่ครับ วิธีการลอกนะครับ ลอกนี้นะครับ อ่า ลอกอย่างนี้ ลอกนี้นะครับ พยายามให้ตัวฟิล์มนะครับ ตั้งขึ้นแบบนี้นะครับ ค่อยๆนะครับ ใจเย็นๆ ครับ ให้มันวิ่งไปเรื่อยๆเรื่อยๆ อย่าลอกแรงนะครับ ไม่งั้นเดี๋ยวหัก อ่า อย่างนี้ครับ ค่อยๆค่อยๆนะครับ ปึ๊บ ออกมาแล้วนี้นะครับ จับตั้งเอาไว้นะครับ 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 แบบนี้นะครับ หันตำแหน่งให้ถูกนะครับ ทีนี้เราก็เอาลงมาเลยครับ สังเกตเห็นไหมครับว่าที่มันติดไปแล้วจะเป็นสีดำนะครับ อย่างเงี้ยครับ หน้าจอมติดนะครับ สักครู่ ครับ เห็นไหมครับ เนี่ยครับ แล้วก็นิ้วรูดเลยครับ นิ้วรูดเลย นะครับ ตำแหน่งสุดท้ายนะครับ นิ้วเรายังจับอยู่เห็นไหมครับ ไม่ให้ฟิล์มลงนะครับ อย่าเพิ่งให้ฟิล์มลง นะครับ นี่ครับ ใจเย็นๆนะครับ แล้วก็รูดไปนะครับ ให้ดีเราก็ใช้ผ้าช่วยก็ได้นะครับ อย่างนี้ครับ ครับ ใจเย็นๆนะครับ ไม่ต้องเอา ลงไปทั้งหมดนะครับ นะครับ อ่า คุณหนึ่งก็จะรูดลง อ่า เมื่อเรามองว่ามันโอเคแล้วนะครับ เราก็ปล่อยได้เลยนะครับ มันก็จะวิ่งไปเลยนะครับ นะครับ ถูนิดนึงนะครับ เก็บรายละเอียดหน่อย ครับ นะครับ ก็จะได้ก็คืออย่าปล่อยลงไปทีเดียวพร้อมกันนะครับ ให้ปล่อยทีละด้านลงไปไล่ๆลงไปอย่างนี้ก่อนนะครับ แล้วนิ้วนี้เป็นนิ้วสุดท้ายที่จะลงไป แล้วก็ลูดลงไป ถ้าเกิดบังเอิญก่อนที่จะลูดลงไป เราเจอเป็นเหมือนจุดสีขาวตรงนี้ครับ ก็คือเป็นฟองอากาศอยู่วิธีแก้ให้เราค่อยๆยกขึ้นมานะครับ แล้วก็เอาตัวนี้แผ่นเล็กเนี่ยครับ แปะ สอดเข้าไปนะครับ แปะแล้วฝุ่นออกนะครับ บางทีเนี่ยฝุ่นไม่ได้อยู่ด้านล่างมันอยู่ที่ตัวฟิล์ม แล้วก็แปะที่ตัวฟิล์มอย่างนี้ขึ้นมา แล้วก็ลอกออกนะครับ เนี่ยครับ อันนี้เทคนิคนะครับ อ่า แบบเนี้ย ถ้าได้แบบเนี้ยครับ ก็ถือว่าผ่านแล้วนะครับ นะฮะ เรียบ สวยงามเลยเห็นไหมครับ ด้านหลังกันบ้างครับ เพราะว่าเขาให้ฟิล์มด้านหลังเรามาด้วยนะครับ เราก็จะมาแปะฟิล์มด้านหลังกันนะครับ ทีนี้ครูหนึ่งก็จะเอาผ้ามาลองนะครับ เพื่อไม่ให้ มันลื่นไปลื่นมานะครับ เพราะว่าตัวฟิล์ม ของ focus ที่ครูหนึ่งสั่งมาเนี่ย คุณภาพเขาดีมากเนี่ยครับ ลื่นปื๊ดลื่นปื๊ดเลยเห็นไหมครับ ถ้าเราวางที่พื้นเรียบ เวลาเราแปะทำงานยาก มันก็จะไม่เกาะนะครับ ก็ใช้ผ้าช่วยนิดนึงนะครับกันตัวฟิล์มเราเป็นรอยด้วยเนาะทีนี้ด้านหลังนะครับจะเห็นว่ามันมีพวกฝุ่นพวกอะไรอยู่นะครับเพราะว่าเราได้มีการใช้งานมานานแล้วนะครับเราก็นำเอาตัวผ้าเปียกของเขาเนี่ยครับเช็ดทำความสะอาดเลยนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นน้ำยาจากทางโรงงาน focus เขาให้เรามานะครับจะไม่ใช่น้ำเปล่านะครับบางคนอาจจะเข้าใจผิดว่าเป็นน้ำเปล่าหรือว่าไม่ใช่นะครับคนละอย่างเป็นน้ำยานะครับทาง focus เขาให้มาเป็นพิเศษอยู่ในซองเขาอยู่แล้วนะครับ ถ้าเราเรียกกันแบบทั่วๆไปก็จะเป็นผ้าเปียกอย่างนี้ครับผ้าเปียกกับผ้าแห้งอะไรเงี้ยครับ ผ้าแห้งก็คือไมโครไฟเบอร์นั่นแหละครับอ่าเช็ดเสร็จแล้วนะครับ แล้วเราก็ตามด้วยผ้าไมโครไฟเบอร์ซะหน่อย เรียบร้อยแล้วนะครับในขั้นตอนการทำความสะอาดด้านหลังนะครับ อันนี้ เราก็ยังต้องใช้ตัวนี้อยู่นะครับเพื่อเอาฝุ่นออกนะครับเทปกาวตัวนี้ครับแปะ นะครับเราก็ดู ว่ามันมีจุดไหนนะครับ แปะนะครับ ถ้าในซองเขาไม่มีมาให้เรานะครับอย่างสมมติว่า ท่านผู้ชมไปซื้อของยี่ห้ออื่นอะไรเงี้ยครับถ้าเขาไม่มีกาวตัวนี้ให้มาก็ใช้สกอตเทปใสแทนก็ได้ครับแต่เน้นให้เป็นสกอตเทปใสที่ยี่ห้อดีๆหน่อยนะครับซื้อตามร้านเครื่องเขียนนะครับถ้ายี่ห้อไม่ดีกาวมันจะไปเกาะอยู่ด้วยครับแทนที่เราจะเอาเศษฝุ่นออกกลับกลายเป็นว่ากาวที่สกอตเทปใสมันติดไปกับตัวพื้นผิวนะครับ อ่านะครับเรียบร้อยแล้วนะครับ ฟิล์มด้านหลังนะครับให้เราสังเกตจากตรงนี้ครับตำแหน่งที่หนึ่งเขียนหมายเลขหนึ่งแบบนี้ครับ กับหมายเลขสองเห็นไหมครับหมายถึงตัวฟิล์มของเขาจริงๆเนี่ยอยู่ตรงกลางหมายเลขหนึ่งเนี่ยคือเขาให้เราลอกอันเลขหนึ่งก่อนเพื่อ ที่จะเอาด้านเนี้ยครับมาแปะลงพื้นผิว ที่ตัวมือถือเราแบบนี้ครับให้แปะลงไปนะครับฟิล์มเขาไม่ได้เป็นฟิล์มเต็มเป็นฟิล์มแค่ ป้องกันไม่ให้เป็นรอยสันพื้นผิวบนเท่านั้นเองนะครับ ดังนั้นเราก็แปะ ลงไปเลยนะครับจากนั้นนะครับเราก็มาลอกตำแหน่งที่หนึ่งออกนะครับ นี่ครับมันจะออกมาเป็นอย่างนี้นะครับแล้วก็ลอกออก ครับ แล้วก็มาวางนะครับ เอาตำแหน่งกล้องเป็นหลัก curve ของกล้องนะครับ นะครับวิธีแปะนะครับเราก็จะเว้นระยะห่างนิดนึงตรงนี้ครับ นะครับเห็นไหมครับว่าในระหว่างแปะเราเห็นมีฝุ่นอยู่นะครับมันมาเกาะที่ฟิล์ม ดังนั้นเราก็เอาตัวสกอตเทปที่เขาให้เรามาเนี่ยครับมาแปะ นะครับโดยหันด้านกาวนะครับไปที่ตัวฟิล์มแล้วก็แปะออกมานะครับ มันก็จะออกแล้วนะครับ อ่าแล้วเราก็ค่อยๆลงทีละด้าน นะครับให้เขาเข้าไปก่อนนะครับ แล้วค่อยๆไล่ลงไปนะครับ นะครับเมื่อกี้เป็นฟองอากาศเห็นไหมครับเนี่ยฮะเพราะว่ามันมีฝุ่นอยู่ เราก็ดูว่าฝุ่นเนี่ยมันเกาะอยู่ที่ตัวฟิล์มหรืออยู่ที่ตัวเครื่องนะครับ ในที่นี้นะครับมันเกาะอยู่ที่ตัวเครื่องแล้วก็ เอากาวของเราเนี่ยครับมาแปะ อ่าปรากฏว่ามันเกาะอยู่ที่ตัวฟิล์มนะครับเราก็มาแปะ ลอกออก นี่ครับ นะครับแปะลงไปนะครับ ค่อยๆไล่ไปครับ เห็นฝุ่นตรงไหนก็ ยังไม่ต้องเอาลงไปนะครับ ดึงขึ้นมาก่อนแล้วก็ เอา เทปกาวที่เขาให้เรามาเนี่ยนะครับไปแปะเอาออกมาซะ อืม นะครับก็เอา ลูดๆอีกทีนึงนะครับ เราก็เอาผ้านะครับ มาลูบๆหน่อยนะครับกดๆนิดนึงนะครับให้มันสนิทพอสนิทเสร็จปุ๊บนะครับทีนี้เราก็มาลอกหมายเลขสองนี่ครับ ออกมานะครับ นะครับค่อยๆลอกนะครับมันก็จะเป็น แบบนี้ครับ ครับนะฮะ ทีนี้มันจะมีฟองอากาศอยู่นิดหน่อยนะครับเราก็ลูดๆหน่อยนะครับใช้ตัวผ้าก็ได้ครับลูดๆนะครับ เพียงเท่านี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วครับ ติดฟิล์มด้านหน้าแล้วก็ด้านหลังนะครับแค่นี้เองครับ
เห็นไหมครับ เพียงเท่านี้เราก็สามารถติดฟิล์มได้เป็นที่เรียบร้อยแล้ว พบกันใหม่ในคลิปต่อไปนะครับ ครูหนึ่งสอนดี
และยังมีเคล็ดลับและเทคนิคดีๆอีกมากมายเลือกดูได้ที่ playlist ที่ช่องครูหนึ่งสอนดีได้เลยนะครับที่สำคัญอย่าลืมแชร์ออกไปแบ่งปันให้กับเพื่อนๆกันด้วยนะครับ จะได้เกิดประโยชน์กับเพื่อนๆร่วมกันพบกันใหม่ในคลิปต่อไปนะครับครูหนึ่งสอนดี สวัสดีครับ